นายกรัฐมนตรีก็ขอให้ส่วนต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับปัญหาน้ำท่วมที่อุบลราชธานีนั้นพยายามคิดนอกกรอบว่าทำอย่างไรให้น้ำไม่ท่วมหรือท่วมก็ต้องท่วมน้อยที่สุดหรือหากท่วมแล้วก็ต้องมีการระบายและแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว จุดแรกที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีติดตามสถานการณ์อุทกภัยมีการประชุมเพื่อรับทราบภาพรวมปัญหาที่สำนักงานชลประทานที่เจ็ดอำเภอเมืองอุบลราชธานีโดยนอกจากนายกรัฐมนตรียังมีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างๆเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงคมนาคมร่วมด้วยรวมถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแม่ทัพภาคที่สองผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยนายกรัฐมนตรีระบุหลังทราบปัญหาภาพรวมอยากให้ทุกฝ่ายคิดเกี่ยวกับการแก้ปัญหาน้ำท่วมอุบลนอกกรอบโดยอย่าคิดว่าน้ำจะต้องท่วมเท่านั้นให้คิดว่าน้ำจะท่วมอย่างไรให้น้อยที่สุดหรือหากน้ำท่วมก็ต้องคิดว่าจะระบายอย่างไรให้เร็วทั้งนี้เพราะว่าปัญหาน้ำท่วมไม่ได้สร้างความเสียหายด้านเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังสร้างความเสียหายด้านอื่นๆตามมาด้วย
สามมิลลิเมตร ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตก
วิกฤตน้ำท่วมอุบลเนี่ย ไม่ใช่แค่เกิดความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจซึ่งเกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรมอย่างมหาศาลเลย น้ำที่ท่วมขังอยู่เป็นอาทิตย์ตามความเข้าใจของผมนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องความสะดวกสบาย เรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่ตามมาเรื่องโรคระบาดที่จะตามมาก็ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลนี้ตระหนักดีว่า มันจะเกิดขึ้นต่อไปอีกเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้ เอ่อเราเพิ่งเข้ามาบริหารจัดการได้ ไม่ถึงเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้ก็ครับ การแก้ไขปัญหาก็คงเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเราต้องยอมรับก่อน วันนี้นะครับ ทางฝ่ายบริหารเองเนี่ยเราก็ได้ลงไปที่กรมชลประทาน สองหนละ นะครับ เมื่อวันที่ครั้งล่าสุดก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทั้งสองหนที่ผมลงไปผมก็พูด กับจังหวัดเรื่องจังหวัดอุบลเนี่ยสองหนละ
จุดที่สองที่นายกได้เดินทางไปที่สะพานเสรีประชาธิปไตยสถานีวัดระดับน้ำ เอ็ม เจ็ด ซึ่งจุดดังกล่าวเมื่อปีที่แล้วน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรและน้ำท่วมเป็นเดือนโดยนายกรัฐมนตรีให้คำมั่นกับประชาชนที่มาให้การต้อนรับและถ่ายภาพร่วมเป็นจำนวนมากโดยมั่นใจว่าปีนี้น้ำจะท่วมจุดดังกล่าวน้อยกว่าปีที่แล้วพร้อมกันนี้นายกให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกับสื่อมวลชนระบุอาจจะต้องมีการลงทุนขุดคลองระบายน้ำเพื่อลดน้ำที่จะเข้าสู่ตัวเมืองอุบลและอาจจะต้องใช้หลักการระบายน้ำโดยต้องไม่กลัวน้ำแล้งเนื่องจากมีตัวเลขทางวิทยาศาสตร์ที่แน่นอนเกี่ยวกับน้ำที่จะไหลเข้าสู่ตัวเมืองอุบลราชธานี
คือการบริหารจัดการเรื่องน้ำเนี่ยก็มีหลายวิธีนะครับบางวิธีอาจจะเป็นวิธีเดิมๆซึ่งซึ่ง ก็ทำกันอยู่ดีอยู่แล้วแต่อาจจะมีวิธีการที่มันต้องแปลกใหม่ไปบ้างนะครับเรื่องวิธีการระยะเวลาในการเก็บกักน้ำที่อาจจะต้อง ปล่อยให้เร็วขึ้นบ้างอย่าอย่ากลัวว่ามันจะแล้งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อุบลเนี่ยเกือบจะเรียกว่าเรามีวิทยาศาสตร์การการทายระยะยาวว่าเดือนไหนน้ำจะตกฝนจะตกเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปล่อยน้ำเนี่ยอาจจะปล่อยได้เร็วขึ้น
ที่อุบลราชธานี
มีครับมีครับมีหลายโครงการครับเดี๋ยวก็ต้องไปให้ดูดีๆว่าอะไรที่ลงทุนไปแล้วคุ้มค่าที่สุดนะครับได้ผลตอบแทนดีที่สุดมี สองสาม โครงการครับ
อาจจะเป็นลักษณะของเขื่อนหรือว่าฝายกั้นน้ำ
นะครับ เป็นการ เดินทางน้ำใหม่
ขุดคลองเพื่อไม่ให้ไหลมาเมืองอย่างเดียวอย่างนั้นหรือเปล่า
นะครับ ใช่ครับเป็นการระบายน้ำเพื่อเพื่อบรรเทาเรื่องปริมาณน้ำที่ต้องมาเส้นเดียวนะครับ
เรื่องงบประมาณเรื่องแผนการดำเนินงานจะทันในช่วงสมัยรัฐบาลนี้ไหมครับท่าน
น่าจะทันนะครับเพราะว่าเราพยายามดูอยู่แล้วว่าอะไรที่เป็นที่สามารถทำได้เร็วนะครับก็จะพยายามทำให้ได้เร็วที่สุดเพราะตระหนักดีถึงความทุกข์ครับถ้าเกิดท่วมมาแล้วมันเสียหายหนักมากนะครับ
จากตัวเมืองอุบลราชธานีนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่แก่งสะพือสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของอุบลราชธานีซึ่งห่างจากตัวเมืองไปเจ็ดสิบกิโลเมตรมีประชาชนให้ต้อนรับซึ่งนายกได้ให้คำมั่นกับประชาชนว่านอกจากการมาอุบลในครั้งนี้จะแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วจะมุ่งพัฒนาจังหวัดอุบลในด้านอื่นๆด้วยโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่ตอนนี้รัฐบาลมีนโยบายที่ชัดเจนในการพัฒนาทั้งเมืองหลักและเมืองรอง ที่แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารนะครับเป็นจุดสุดท้ายที่นายกรัฐมนตรีปฏิบัติราชการในวันนี้ส่วนวันพรุ่งนี้ก่อนจะกลับกรุงเทพมหานครก็มีกำหนดที่จะไปยังจังหวัดยโสธรและร้อยเอ็ดภัคพลลักษณะสุดถ่ายภาพ suwit mingmol สำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ